สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เอ็ม โอ๊ต เชียงใหม่ แกงโฮ Siam Variety นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับ วันนี้โอ๊ตอยู่ที่ อำเภอแม่ริมนะครับ หรือว่าสิ้นสุดระหว่างรอยต่อระหว่างอำเภอแม่ริมอำเภอเมืองนะครับ ห่างจากอำเภอเมืองประมาณไม่เกินห้ากิโลเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นนะครับ ละด้านหลังของศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จัดงานวันนี้ก็คืองานถ้าเป็นคนภาคเหนือของเราเรียกว่างานฤดูหนาวนะครับ จัดประจำทุกปี ระหว่างเดือน สิ้นเดือนธันวาคมไปจนถึงกลางเดือนมกราคมนะครับ ประมาณสองอาทิตย์นะครับ งานฤดูหนาวหรือว่างานกาชาดจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้โอ้โห ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับโอ๊ตบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในวันอังคารนะครับ แต่วันนี้นะครับ ก็มาตอนนั้นโอ๊ตมา observe สถานที่ในเวลากลางวันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น ในยามค่ำคืน ของวันนี้นะครับ โอ้โหรถเต็มเลยนะครับ เรียกได้ว่ารถเยอะมากๆนะครับ โอ้ดูสิครับรถเยอะมากแสดงว่าคนเยอะมากๆแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่า ไม่เก็บค่าบัตรผ่านประตูนะคะ ปกติแล้วสมัยโอ๊ตเป็นเด็กๆก็สิบบาท นะครับ แล้วก็เก็บยี่สิบนะครับ รู้สึกว่าปีนี้ไม่เก็บค่าบัตรผ่านประตูนะครับ ดูสิครับ คนหลั่งไหลเข้ามา กันเยอะเลยนะครับ มากันเรื่อยๆนะครับ ซึ่งงานฤดูหนาวนะครับ ก็จะเป็นงานที่นะคะเป็นการแสดงสินค้านะครับ แล้วก็เป็นงานประจำปีที่จัดขึ้นทุกปีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แล้วจะมีการแสดงสินค้าของแต่ละอำเภอ นะครับ แล้วก็ ประชาชนนะครับ ทุกๆอำเภอก็จะ มาเที่ยวนะครับ ก็จะมาเที่ยวกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียว ก็เลยทำให้มีคึกคัก และก็คนเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โห มีชิงช้าสวรรค์มีการละเล่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในยุคก่อนนะครับ สมัยก่อนที่ขึ้นชื่อเลยก็คือการประกวดนางสาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นาง นางสาวเชียงใหม่ นะครับ ก็จะจัดในงานฤดูหนาวนี้นะครับ สมัยก่อนก็ยังมีการใช้เตาผิงนะครับ ไฟให้กับนางงามนะครับ เพราะว่าต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ ยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังมีแสงวิพระจันทร์นะครับ วันนี้นะครับ คือเดือนที่แล้วมีงาน เทศกาลดอกไม้ด้วยนะครับ แต่อดมาไม่ทันนะครับ ก็คือหมดไปแล้วนะครับ จะอยู่เป็นจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เป็นของอบจ.จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีการ จัดดอกไม้นะครับ แล้วก็มีการแสดงพลุด้วยนะครับ คือสามารถเข้าด้านด้านด้านข้างได้ด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่โอ๊ตเลือกที่จะเข้าด้านหลังนี้นะครับ ก็ตามแบบฉบับของ งานนะครับ กาชาดแล้วงานแบบ ไทยๆนะครับ ไทยสไตล์นะครับ Only Thailand ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนงานวัด นะครับ ปีนี้ไม่เก็บบัตรนะครับ ไม่เก็บค่าผ่านประตู นะครับ
เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาทหรือท่านสนใจเป็นสองศูนย์สอง ศูนย์เก้าแปด เจ็ดหกหนึ่ง สามสองศูนย์สองครับมีจำหน่ายช็อกโกแลตทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีของขายเยอะเลยทีเดียวนะครับ เป็นศูนย์รวมของของขาย ยักษ์ใหญ่นะครับ เดินสายทั่วประเทศนะครับ หลายๆบริษัทหลายๆร้านก็ จะไปทั่วประเทศเลยนะครับ โอ้โห เห็น คือมันจะมีหลายๆซอยเข้ามาแบบนี้นะครับ ซึ่งโอ๊ตเคยทำคลิปงานวัดนะครับ แต่ว่างานนี้จะมีคนเยอะ นะครับ งานฤดูหนาวจะเยอะกว่า เดี๋ยวเรากลับเข้ามาวนไป เดี๋ยวเดินรอบๆก่อนนะครับ โอ้ บรรยากาศวิวสวยมากเลยนะครับ เห็นภูเขาด้วย นะครับ ซึ่งก็ นะครับโอ๊ตดูคลิปนะครับ งานกาชาดแล้วโอ๊ตก็ได้ไปเที่ยวงานกาชาดนะครับ วัน คืนสุดท้ายนะครับ ของกรุงเทพด้วยนะครับ เอ๊ะคืนสุดท้ายหรือเปล่า นะครับ ก็คืออ่าไปนะครับ แต่ว่าไปถึงแล้วปิดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ของงานกาชาดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คนเยอะเลยทีเดียวนะครับ
พี่ๆเหล่ากาชาดฝั่งขวามือรับเฉพาะเงินสด
นี่ก็คือเวทีนางงามนะครับ ตรงนี้
ใกล้จะหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรใครที่จะ
จะสังเกตได้ว่านะครับ งานกาชาดได้ขึ้นชื่อในเรื่องของความสะอาดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็เช่นกันนะครับ คือเป็นนโยบายของภาครัฐนะครับ ที่รณรงค์ในเรื่องของการเก็บขยะอย่างเป็นระเบียบนะครับ น่าภาคภูมิใจนะครับ ที่ประเทศไทยเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบให้กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เย้ฝั่งนู้นได้กลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย
ดูสิครับก็ขยะก็จะเก็บ
ทุบสถิตินะคะเมื่อวานสองลูกวันนี้หก
นะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องการเก็บขยะด้วยนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ
ท่านที่สนใจอยากจะไปจับดวงตาและอวัยวะเชิญเลยดูด้านหลังนะคะกับสภากาชาดไทยโดยเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่มีพี่ๆคอยให้คำแนะนำและเป็นจุดลงทะเบียนอยู่ด้านหลังค่ะ
และสินค้าก็จะเป็นสินค้าหลากหลายนะครับ ส่วนมากจะเป็น เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ แล้วก็อาหารด้วยนะครับ
ฉบับหนึ่งร้อยบาทนะคะติดตามผล สิบเก้า มกราคมเป็นการหมุนวงล้อ บนเวทีกลางนางสาวเชียงใหม่พร้อมกันได้หรือว่าติดตาม streaming live ยี่สิบใบ
ก็วันที่สิบนะครับจะเป็นการประกวดการตัดสินนางสาวเชียงใหม่รอบสิบสุดท้ายนะครับโอ๊ตคาดว่าโอ๊ตจะมาวันที่สิบนะคะประชาสัมพันธ์ณตรงนี้เลยวันนี้วันที่แปดอีกสองวันนะคะพี่ๆวันศุกร์เนาะวันศุกร์ตอนเย็นนะครับ ก็มาได้นะครับตั้งแต่ตอนกลางวันเลยนะครับงานนี้เปิดตั้งแต่ตอนกลางวันเหมือนที่โอ๊ตทำคลิปเมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวานนะครับก็ย้อนดูคลิปได้นะครับ ซึ่งตอนกลางวันจะไม่ค่อยมีคนนะคะคนก็จะเริ่มทยอยมาในตอนเย็นนะครับ
ฝั่งนี้ว่างไหมคะสแกนจ่ายและเงินสดฝั่งซ้ายมือว่างค่ะหรือว่าใครจะจ่ายเฉพาะเงินสดฝั่งขวามือเหลือน้อยแล้วนะคะเหลือน้อยแล้ว ทางพี่ๆเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ด้านนู้นเลยค่ะ โอนได้ค่ะสาภาโชคไม่มีตักไข่แล้วนะจ๊ะ
อ๋
ใครอยากลุ้นโชคลุ้นทองลุ้นบ้านลุ้นไอโฟนลุ้นรถ
อ ไม่มีการตักไข่นะคะปีนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดในส่วนของกาชาดนะครับ
ลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆสามารถซื้อสลากกาชาดได้ออกรางวัลพร้อมกัน สิบเก้า มกราคมค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่กดติดตามช่องโอ๊ตนะครับ
ติดตามผ่านทางแฟนเพจเรา
บรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ
เชียงใหม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้
ซึ่งที่กรุงเทพก็จัดเช่นกันแต่ว่าของจังหวัดเชียงใหม่เราจะมีพื้นที่กว้างกว่านะครับ มีหลากหลายมีทุกตรอกซอกซอยในณตอนนี้มี นะครับ เต็มไปด้วยร้านค้านะครับ นี่นะครับการจัดการขยะก็จะประมาณนี้นะครับ คือจะสะอาดนะครับ เชียงใหม่นะครับก็ ไม่น้อยหน้าจังหวัดกรุงเทพเช่นกันนะครับงานก็มีนะครับร้านเยอะเลยทีเดียวนะครับ คลิปที่โอ๊ตเห็นแต่ละคลิปนะครับ ของช่องต่างๆที่งานกาชาดที่กรุงเทพนะครับปังมากๆเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ โอ้ภูมิใจมากนะครับสมัยโอ๊ตเป็นเด็กๆก็มีขยะนะครับแต่ว่า นะครับอยากจะบอกให้เข้าใจว่าเราก็มีการ นะครับรณรงค์การพัฒนาของประชากรไทย นะครับที่เราเน้นความสะอาดนะครับเป็นระบบระเบียบนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับก็ไม่ ก็ไม่ได้แบบนี้นะครับก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ร้านค้าเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วนะครับจะมีการแสดงสินค้าของแต่ละอำเภอทุกอำเภอจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นงาน โอท็อป นะครับ อุ้ยน้ำลำไย คือโอ้โห อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งงานเลยนะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ มีในส่วนของบ้านผีสิงด้วยนะคะแล้วมีในส่วนของการแสดงคอนเสิร์ต จากกรุงเทพด้วยนะครับ ศิลปินดังนะครับ ระดับประเทศ คือในในตอนที่โอ๊ตเดินมาเนี่ยครับ มันก็จะมีซอยต่างๆนะครับ แล้วก็มีร้านเยอะเลย นี่นะครับ การจัดการขยะก็จะประมาณนี้ นะครับ สังเกตได้ว่าพื้นนะครับ จะไม่มีขยะนะครับ แล้วก็นะครับ มีคนไทยเราก็จะมีวินัยนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะต่อคิวกันซื้อของนะครับ นี่นะครับ ทั่วประเทศไทยเราก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นวินัยใหม่ของเจเนอเรชันใหม่นะครับ ของคนรุ่นใหม่ คนยุคใหม่ ซึ่งน่ารักมากนะครับ อุ้ยของขายเยอะเลย อันนี้เป็นประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเราวนไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเราวนไปมันจะมี food center แล้วก็สินค้า หลากหลายนะครับ
พี่ขาวแก้วหนึ่งค่ะ
น้ำแก้วละยี่สิบบาทนะครับ เป็นน้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแก้วเลย ของขายเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปหาร้านนั่งนั่งทานนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็ติดตามเป็น อี พี ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ part หรือว่าในโซนอื่นๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ